ปรัชญาเบื้องหลังตอนเรียนเนอร์เซอรี่อนุบาลเนี่ย
คืออะไร
จริงๆคืออะไรแน่ไอตอนเนี้ยเป็นตัวที่เขายังเป็นตัวซึมซับได้ง่ายตัวยังเล็กอยู่คล้ายๆก้อนดินยังนุ่ม
ค่ะ
ปั้นให้เป็นก้อนได้มันไม่กระด้าง
ปั้นรูปร่างอะไรต่างๆได้ดี
ต้องปั้นทัศนคติได้ไหมรากฐานเนี่ยสำคัญถ้ารากมันไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
สร้างให้ขึ้นมามันก็พัง
ค่ะอาจารย์แล้วมาลงรายละเอียดได้ไหมคะว่าขั้นแต่ละขั้นเด็กเล็กจนถึงเด็ก
ครับ
กลางประมาณประถมศึกษามัธยมศึกษาจนถึงปริญญาเนี่ยควรที่จะระดับแต่ละระดับเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ ครับผมอยากจะพูดอย่างนี้ก่อนว่าในทุกระดับควรมีทั้ง3ส่วน
ค่ะ อืม
คือจะต้องทำอะไรก็จะต้องมีทั้งความรู้บางระดับมีทักษะบางระดับ
ค่ะ
และมีการฟอร์มลักษณะเจตคติและทัศนคติชีวิตเป็นบุคลิกชีวิตประจำตัวบางระดับทั้ง 3ตัวนี้เรียกว่า
ค่ะ อืม
KSL K คือ knowledge S คือ
ค่ะ ค่ะ
skill L คือ life characteristics 3ตัวนี้ต้องมีอยู่ทุกระดับแต่จุดเน้นต้องไม่เหมือนกัน
ต้องใช่ค่ะการเน้นน้ำหนักค่ะ
จะให้น้ำหนัก ไม่แต่ละที่ไม่เท่ากันทุกช่วงชั้นในชีวิตเนี่ยผมแบ่งเป็น4ช่วงชั้นใหญ่ๆนะครับเช่นตอนเด็กตัวเล็กๆจิ๋วๆเป็นเด็กก็ไปเข้าเนอร์เซอรี่ก่อนเนอร์เซอรี่แล้วก็เข้าอนุบาล
ค่ะ อนุบาลค่ะเนอร์เซอรี่ ค่ะ
นี่ก็คือต่อเนื่องกันตอนเนอร์เซอรี่กับอนุบาลเนี่ยก็ช่วงนึง อีกช่วงหนึ่งก็เป็นประถมถึงมัธยมอยู่ในโรงเรียน
ค่ะ อืม
แล้วพอไปเข้ามหาลัยปริญญาตรีอีกช่วงหนึ่งแล้วพอพ้นปริญญาตรีอยากจะไปทำปริญญาโทเอก
โตขึ้นแล้ว อา
ก็อีกช่วงหนึ่ง
ค่ะ
ถ้า4ช่วงชั้นนี้ผมก็แยกออกว่าจุดเน้นไม่เหมือนกันเรียก4 ช่วงชั้นนี้ว่า
อา
F4 ตัวและ 4F model F เนี่ยของผมมีคำ4คำ
อ๋อ เป็นไงคะอาจารย์
ครับคำที่1คือคำว่า foundation foundation คำที่2คือคำว่า
Foundation
fundamental
ค่ะ
คำที่3คือคำว่า frontier
ค่ะ
นะครับคำที่4ก็คือคำที่เราเรียกว่า forward อันที่4 คำนี้ต่างกันใน4ช่วงชั้นขออนุญาตอธิบายทีละช่วงชั้นว่าแต่ละช่วงชั้นคืออะไรจุดเน้นควรเป็นอะไรเพราะอะไร
อ๋อ เป็นยังไงคะอาจารย์ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมก็อธิบายง่ายๆเลยครับว่าช่วงชั้นแรกเป็น foundation คือรากฐาน
การสร้างเลยอืม
การสร้างชีวิตคนยังเหมือนตึก
อืม
เราอยากจะสร้างคนก็ต้องวางรากฐานชีวิต
ให้มั่นคงเลย
ให้หนักแน่น
อืม
รากฐานเนี่ยสำคัญถ้ารากมันไม่ดี
ค่ะ
สร้างให้ขึ้นมามันก็พัง ดังนั้นรากฐานที่สำคัญ
ค่ะ
ในตึกก็เหมือนรากฐานชีวิตผมเรียก foundational education
ค่ะ อืม
คือการศึกษาระดับรากฐาน
รากฐาน
F ที่1ของผมเนี่ย
ค่ะ
ผมเรียกมันเองว่า foundational education ก็คือการศึกษาระดับรากฐาน
รากฐาน
ผมคิดว่าช่วงชั้นตรงนี้น่าจะทำตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆที่อยู่ในระดับประมาณเนอร์เซอรี่และอนุบาล
ค่ะค่ะ
ถ้าเอาโรงเรียนเป็นตัวตั้งเพราะเขาเป็นสถาบันเชี่ยวชาญพิเศษในการสร้างการศึกษาไม่ได้แปลว่าโรงเรียนทำคนเดียวแต่ต้องร่วมมือกับพ่อแม่ที่บ้าน
ค่ะ ทั้งครอบครัวพ่อแม่
และก็องค์ประคาพยพอื่นในสังคมเอาละเป็นสมมุติว่าเราให้โรงเรียนเป็นพระเอกเพราะเดี๋ยวนี้เรา
ค่ะ
มอบความเชี่ยวชาญพิเศษให้โรงเรียนไป
ให้เวลาทั้งหมดอืม
แต่ขณะที่พ่อแม่ก็เป็นตัวประกอบที่สำคัญ
สำคัญมาก
แต่ว่าไม่ได้สอนเองหมดแล้วมอบภาระให้คนอื่นเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
เป็น expert
ค่ะ
ที่ช่วยเราก็ครูที่อยู่โรงเรียนเนี่ยเป็น expert สมมติโรงเรียนเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ตัวอื่นเป็นตัวประกอบร่วมกันสมมุติว่าได้ช่วยกันทำ
ค่ะ อา
ต้องตรงเข้าใจตรงกันว่าเราจะฟอร์มเด็กในช่วงชั้นแรกๆตอนตัวจิ๋วๆ
ค่ะ
ที่พ่อแม่ตอนแรกๆถ้าเพิ่งคลอดมาใหม่ๆจะไปส่งให้ครูก็คงเกินไป
โอ้ยังค่ะ
เพราะยังกินนมใช่ไหม ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเกิดมา0 วัน 1 วัน
ค่ะ
ก็อาจสมมติถึงมาสัก2 ปี 3 ปีเริ่มจะไปเนอร์เซอรี่แล้วเอาละสมมติบ้านก็จะเริ่ม
อืม
shift ให้มีคนมาประกอบร่วมที่สำคัญคือครูในที่โรงเรียนเช่นโรงเรียนเนอร์เซอรี่โรงเรียนอนุบาล
อืม ค่ะ
สมมติสถาบันอย่างเนี้ยเชี่ยวชาญพิเศษที่คนเอาไปฝาก check in ไว้ให้บอกว่าขอฝาก
อา
check in ไว้ check out ตอนเย็นนะ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะคาดอะไรว่าเรามีกติกาตรงกันไหมระหว่างพ่อแม่
อืม
กับครูบาอาจารย์ในโรงเรียนที่เป็นครูเนอร์เซอรี่
อา
ครูอนุบาล
ค่ะ
ว่าและโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนเนอร์เซอรี่เนี่ยเห็นตรงกันไหมว่าปรัชญาเบื้องหลังตอนเรียนเนอร์เซอรี่อนุบาลเนี่ย
คืออะไร
จริงๆคืออะไรแน่จุดเน้นคืออะไร
อืม ค่ะ
แน่นอนผมบอกแล้วคนเก่งสร้างได้ต้องเก่งทุกระดับมันก็จะมีความรู้บางระดับที่เรียนรู้เด็กก็เรียนรู้ได้เด็กเรียนรู้โลกธรรมชาติลืมตามองเห็นได้ยินเสียงได้ยิน
ค่ะ อารู้จัก สิ่งแวดล้อม
ตัวอย่างคนอื่นพูดอะไรต่างๆนานามันก็เรียนรู้ไปโดยธรรมชาตินะครับอันนี้ความรู้เนี่ยมันเกิดอยู่แล้วในบางระดับโดยธรรมชาติไปโรงเรียนก็ต้องเจอความรู้บางระดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญ ที่เราพูดถึงไม่ใช่แค่ความรู้หรือแค่ทักษะ
ค่ะ
ในช่วงนั้นทักษะมันก็เกิดบางระดับเด็กเอามือกำขวดนมได้เนี่ย
อืม ฝึกกล้ามเนื้ออา
มันก็แปลว่ามันก็มีทักษะบางระดับการ
ค่ะ
coordinate การประสานการทำให้ตัวเองนั้นเข้าใจมองมีทักษะเรื่องต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีบ้างอยู่แล้วแต่คำถามคือจุดเน้นเนี่ยผมว่าไม่ใช่
การช่วยเหลือตัวเองต่างๆค่ะ
K หรือ knowledge ไม่ใช่ S หรือ skill แม้มันมีอยู่ด้วยทุกช่วงชั้นแต่จุดช่วงแรกที่เป็น
อา
nursery และก็อนุบาลเนี่ยในความเห็นผมควรจะเน้นที่เจตคติทัศนคติและคุณลักษณะชีวิต
ค่ะ อื ม อ๋อ
นั่นที่ผมเรียกว่า attitude formation
L ค่ะ
คือเป็นการฟอร์มทัศนคติหรือ life characteristic formation คือการฟอร์มชีวิตให้มีเจตคติที่ดีมีทัศนคติที่ดีมีลักษณะ
ค่ะ อา
บุคลิกชีวิตที่เป็นรากฐาน
จิตใจอา
ที่ดีซึ่งมีอยู่
ค่ะ
20 ประการที่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจคำแต่ให้เด็กซึมซับ
ทั้งหมด ค่ะ
สิ่งเหล่านั้นเข้าไปกระบวนการเรียนการสอนกิจกรรมที่ทำครูบาอาจารย์ที่มีส่วนนั้นต้องให้แน่ใจว่าได้วางรากฐานให้บุคลิกชีวิตเด็กคนนี้เนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้นได้ในตัวตนตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อย
แต่เนอร์เซอรี
ผ่านสิ่งที่ไปทำในกระบวนการในการเรียนรู้ที่โรงเรียน
ค่ะ
และก็กระบวนการกลุ่มเพราะมีเด็กคนอื่น
อืม
มาคลานเล่นกันมาเดินเล่นกันอยู่
ก็อยู่ร่วมกัน
มาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
มันฟอร์มอย่างนั้นไหม เช่นสมมติเราบอกว่าเราอยากให้มีทัศนคติทำงานเป็นทีมเป็น
อ่า
นี่คือไม่ใช่บางคนบอกข้าทำของข้าคนเดียว
one man show เลย
อย่าทำงานกับคนอื่นไม่เป็นทำงานกับคนอื่นวงแตกทุกทีร่วมมือกับใครไม่ได้เลยเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลัก
ไม่ได้เลย ค่ะ ค่ะ เออสำคัญเลยอาจารย์
เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยมันมาจากไหนมันมาจากตอนเป็นตัวเล็กๆเนี่ยไม่ได้ฟอร์มทัศนคติ
การสร้างตั้งแต่แรกเออ
ฝั่งที่รากฐานเนี่ยมันงอกโผล่มาทางที่ผิดฉะนั้นครูบาอาจารย์ให้เขาทำอะไรก็ต้องทำกิจกรรมใช่ไหมครับที่เด็กเนี่ยสัมผัสเรียนรู้และทำให้รู้สึกว่าการทำงานเป็นทีมมันดีนะ
ค่ะ
มันเกิดประโยชน์มากกว่าทำต่างคนต่างทำนะ
อืม ค่ะ
ถ้าเด็กได้ทัศนคตินี้เข้าไปตั้งแต่เด็กเนี่ยโตขึ้นมาจะอยู่กับคนได้
ค่ะ อ้าว
จะทำงานกับคนเป็นจะไม่ใช่ต่างคนต่างทำข้าเป็นมาคนเดียวข้าเป็นวันแมนโชว์ข้าต้องได้ดั่งใจข้าคนอื่นนั้นเราไม่รับฟัง
ทำงานร่วมกันกับ ผู้อื่นได้ เออ อืม
เราทำงานร่วมทีมไม่เป็นไอ้อย่างเงี้ยมันเกิดจากทัศนคติ
ค่ะ
ที่สร้างมาตั้งแต่รากฐานชีวิตซึ่งบางคนมีมากกว่าคนอื่นบางคนน้อยกว่าคำถามคือจะปล่อยให้เกิดเป็น
ค่ะ อย่างไร
อุบัติเหตุอุบัติเหตุให้เกิดหรือจะฟอร์มตั้งใจ
อืม ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่ต้นฉะนั้นถ้าเอาลักษณะชีวิต 20 ประการของผมเนี่ยมาเขียนไว้ให้เป็นข้อเตือนใจไปขึงไว้เป็นแนวคิดที่โรงเรียนเนอร์เซอรี่โรงเรียนอนุบาล
เออ ค่ะ
แล้วดีไซน์กระบวนการว่า
อืม
แต่ละตัวนั้นจะเกิดจากกิจกรรมอะไรบ้างกิจกรรมหนึ่งอย่างได้กี่ตัวกิจกรรมอะไรบ้างที่มีเวลาจำกัดที่เข้ามาเช็คอินให้เราดูแล
อ่า
รายวันเนี่ย
ค่ะ
เราจะทำอะไรบ้างระหว่างเขาอยู่กับเรา2ปี3ปี4ปีกี่ปีก็ตามตั้งแต่เล็กๆเนี่ยนะครับอนุบาลส่วนใหญ่ก็
ค่ะ ค่ะ
2-3 ปี
3 ปีค่ะ
เนอร์เซอรี่อย่างนี้นิดหน่อย
อืม
3ปี5ปีรวมกันแล้วไอ้ตอนเนี้ยเป็นตัวที่เขายังเป็นตัวซึมซับได้ง่ายตัวยังเล็กอยู่
ค่ะ อืม
คล้ายๆก้อนดินยังนุ่ม
ค่ะ
ปั้นให้เป็นก้อนได้มันไม่กระด้าง
ปั้นรูปร่างอะไรต่างๆได้ดี
เราปั้นทัศนคติได้ไหม
ค่ะอ๋อ
ถ้าเราปั้นได้เป็นเราก็จะต้องดีไซน์กระบวนการว่าแล้วเด็กแบบนี้เนี่ยเราจะให้เขาเล่นยังไงเพราะเด็กจะเรียนรู้ด้วยการเล่น
อืม อ๋อเล่นแล้วได้อะไร
ใช่ไหมครับจะเพลิดเพลิน จะเพลิดเพลินแต่ถ้าเราไปทำผิดโรงเรียนอนุบาลจำนวนมากเนี่ยทำผิดตรงที่ว่าพยายามจะให้เด็กนั้นน่ะท่องศัพท์ภาษาอังกฤษให้ได้เยอะ
อ่า อ๋อท่องจำใช่ค่ะ
ท่องจำภาษาอังกฤษหรือทำให้บวกลบได้2หลัก4หลักอะไรหารได้คูณได้ตั้งแต่อนุบาล
จริงค่ะอาจารย์จริง
ซึ่งมันก็ฟังดูเท่นะโอ้ลูกเรานี่เก่งจังเลยอ่ะเก่งจังเลยบวกได้คูณได้ด้วยนะโอ้โห
ดูโอ้โหเก่งเนาะลูกเราเออ โอ้โหเขียนได้หมดแล้วโอ้โห
เขียนได้กอไก่ถึงฮอนกฮูกจนถึงเกยละครนกฮูกอีก
ABC
นะครับเป็นไม่ใช่ฮอนกฮูกแล้วเป็นฮอนกแฝกอะไรก็ได้ก็เลยไปอีกเขียนโอ้โห
ค่ะ
A B C ถึง
ค่ะ
Z เกิน Z ไปอีกโอ้โหเก่งจัง
อืม
แล้วก็เพราะอะไรเพราะไอ้โรงเรียนประถมที่จะสอบเข้านะเขาไปวัดไอ้ของผิดๆเราก็เลยไปตอบสนองตามการวัดผิดๆก็เราก็เลยพยายามไปอัดเข้าไปไอ้เด็กคนนี้มันก็มึนไปเลยเพราะว่า
ใช่ค่ะ อ๋อ โอ้โห แสดงว่า กลับบ้านมามึน
ชีวิต คือได้รู้จริงเพราะเราอัดอะไรเข้าไปมันก็ได้จริงอ่ะแต่มีประโยชน์อะไรในเมื่อมันก่อนเวลาเพราะมันผิดเวลาที่จุดเน้น
ค่ะได้จริงๆ อืม
เราแทนมันก็เลยเลยเวลาที่จะไปฟอร์มคุณลักษณะชีวิตบุคลิกชีวิตซึ่งควรจะติดตัว
อ่า ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่ต้นในความเห็นผมเนี่ย Foundational Education ควรไปเน้นเรื่องการฟอร์มทัศนคติ
ทัศนคติอารมณ์จิตใจ
ฟอร์มคุณลักษณะชีวิตนะให้ดี
ลักษณะชีวิต
ถ้าทำถูก
ค่ะ
จะเกิดให้เด็กคนนี้ติดตัวไปตลอดความจริงบวกลบคูณหารอะไรพวกนี้
เอาไว้ทีหลังก็ได้ค่ะ
ทีหลังก็ได้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกเพราะเดี๋ยวมันก็ทันกันเอง
ประถมยังได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมันถึงเวลามันก็ง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เวลานี้เนี่ยเราผิดที่หมดเพราะว่า
โอ้
เราส่งไปโรงเรียนนี้เขาบอกโรงเรียนนี้ดังมากเพราะอะไรมันโคตรดังเลยเพราะอะไรโอ้มันสามารถทำให้เด็กคนนี้เป็นเทวดาที่สามารถบวกลบ4หลักได้ตั้งแต่มันยังอายุ3ขวบหรือ2ขวบ
ค่ะ
โอ้โรงเรียนนี้ยอดมากไปสอบที่ไหนต้องติดแน่นอน
ต้องติดอันดับแน่เลย
ไอ้โรงเรียนป.1 ที่สอบเข้าก็ไร้สติอีกก็ไปวัดไอ้เรื่องไร้สติ
ก็ลอกเลียนกันไป
ก็ไปเรื่องวัดเรื่องพวกนี้ก็เลยทำให้โรงเรียนเนอร์เซอรี่อนุบาลต้องทำไอ้พวกนี้เพื่อจะได้ไปเข้าป.1
อืม
ได้จะได้เป็นที่นิยมพ่อแม่จะได้เอามาฝากจะได้มาต่อคิวเรียนจะได้มาใช้จ่ายกับโรงเรียนนี้ไอ้โรงเรียนนี้ก็เลยกลายเป็นโรงเรียนยอดนิยม
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบซื่อบื้อใช่ไหมครับทำให้เด็กเนี่ยไม่มีความสุขไม่ได้ฟอร์มลักษณะชีวิตอัดความรู้เข้าไปในสิ่งที่ผิดเวลา
อืม ถูกยัดยัดยัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียว ค่ะ
ซึ่งไม่มีประโยชน์ตอนโตโตออกมาก็ทันกันอยู่ดีไม่รู้จะอัดเข้าไปทำไมไม่มีประโยชน์อันใดในความเห็นผมเนี่ย
ค่ะ
จุดเน้นผิดที่
อาจารย์แต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยนี่เป็นแบบนี้หมดเลย
ก็ถูกต้องเนี่ยถึงต้องพูดหลักสูตรต้องพูดหัวข้อนี้ไอ้คลิปนี้จึงจะเป็นคลิปที่บอกกับทุกคนว่าขอร้องให้คิดใหม่ลอกใหม่ได้ไหม
โอ้โห ค่ะ อืม
ข้อเสนอแนะที่ผมเนี่ยพูดในคลิปเนี่ยไม่ได้พูดเล่นเพื่อสนุกสนุกนะเสียเวลาทำกุศลแท้ๆมาช่วยพูดให้ฟังเนี่ยดังนั้นที่พูดให้ฟังนี้เพราะต้องการอยากให้คนไปนั่งคิดว่าใช่ไหมที่ผมพยายามจะเสนอเป็นรูปธรรม
ค่ะ อืม จริงๆ
ว่ามันผิดที่ผิดทางถ้าคุณยังทำเหมือนเดิมอยู่คุณก็ซื่อบื้อตามคน
จริงๆค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครูบาอาจารย์ในโรงเรียนเนอร์เซอรี่อนุบาลก็โดนบังคับให้ซื่อบื้อตามคนวางหลักสูตร
ค่ะ
ไอ้โรงเรียนเหล่านี้ก็ทำกระบวนการทำให้เด็กซื่อบื้อต่อไปพ่อแม่ก็ซื่อบื้อตามไปอีกสังคมมันก็พังไปหมด
อืม ก็ทื่อๆทื่อๆไปตาม อืม
และไม่ได้ช่วยอะไรกับประเทศชาติมันก็เสียเวลาชีวิตของเด็กเด็กก็จะผ่านวัยนั้นไปโดยที่ไม่กลับมาอีกเพราะอย่าลืมนะเวลามันเหือดแห้งไปการจะฟอร์มคนเหมือนดินมันแข็งอ่ะ
เดินตามไป ค่ะ ค่ะ อืม
มันฟอร์มไม่ได้การจะฟอร์มเด็กต้องปั้นตั้งแต่เด็กไอ้ทัศนคติเป็นสิ่งที่ต้องปั้นตั้งแต่ตัวเล็กๆเพราะไม่เชื่อสังเกตดูตัวเราแล้วติดนิสัยมาแต่เด็ก
ปั้นยาก ตั้งแต่แรก ค่ะใช่ อืม
แล้วจะทำอะไรที่ฝืนจากสิ่งที่เราปั้นมาแต่เด็กมันแสนยาก
ค่ะ
บางคนไร้วินัยมาตั้งแต่เด็ก คนไม่มีวินัยเลยบางคนเลินเล่อมาแต่เด็กบางคนเป็นคนที่ไม่มีความชัดเจน
อืม ค่ะ
ในทัศนคติของตัวเอง
อืมอื
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็น foundational education F ตัวที่ 1 คือตอนอนุบาลประถม
ค่ะ
อนุบาลขอโทษนะอนุบาลกับ nursery เนี่ย
ค่ะ เนอร์เซอรี่อนุบาล
ผม nursery อนุบาลเนี่ยผมเนี่ยเชื่อว่าควรจะฟอร์มคุณลักษณะชีวิตที่เป็นเจตคติ
ค่ะ
หรือเป็นทัศนคติให้มาก
ค่ะ ทัศนคติก่อนค่ะ
และถ้าไม่รู้ว่าจะฟอร์มอะไร ไปเปิดหนังสือเล่มนี้มี
เอานี้เลยค่ะ
20 ประการ แล้วก็ไปดีไซน์กระบวนการว่า
ค่ะ วิธีใส่
จะทำยังไงให้เกิดสิ่งเหล่านี้ เช่น
ค่ะ
เด็กดูธรรมชาติเนี่ยชอบสนุกเด็กหัวเราะล่าเลื่อนเริง
อืม เล่น ค่ะ
เด็กเด็กชอบอะไรเลื่อนเริงจับเด็กมานั่งตรงตัวตรงๆ
ค่ะ
อยู่ในเก้าอี้ณอนุบาล แล้วบอกให้นั่งนิ่งๆ
นั่งนิ่ง
เขียนเนี่ยมันเด็กมันไม่สนุกหรอก
ๆค่ะ
ฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องนั่งดูซีเรียสแล้วเด็กจะเรียน
อืม
การเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องซีเรียสสำหรับวัยนั้นเขาเด็กโดยธรรมชาติชอบอะไรครับ
ไม่ต้องนั่งแบบนั่งนิ่งๆอืม
ชอบเล่น
เล่นชอบวิ่ง
ดังนั้นถ้าเราเล่นให้มันเกิดการเรียนรู้
ค่ะ
จากการฟอร์มบุคลิกชีวิต จะดีสำหรับเด็กเด็กก็อยากไปโรงเรียน
อืม ใช่ค่ะมีความสุข
เด็กก็ไม่ มีความสุขได้เข้าได้เรียนรู้จากครูจากเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
มีจากกิจกรรมจากสิ่งที่ทำ
อืม
เด็กต้อง take action
ค่ะ
เด็กไม่ได้เพียงนั่งเฉยๆแล้วจะเรียน เด็กต้องปฏิบัติการ ต้องลงมือมีกิจกรรมเขาก็จะเรียนรู้ได้ง่าย
ค่ะ
ผมเชื่ออย่างนี้
ใช่ค่ะ
ว่าน่าจะมีเหตุผล
ค่ะ
ดังนั้น F ตัวที่ 1 ของผมจึงบอกว่า
สำคัญเลย
สำคัญมาก ถ้าเราฟอร์มตรงนั้นให้เสร็จสรรพเป็นรูปร่างมันก็โตขึ้นมาเอง เพราะมันรากฐานมันได้แล้ว
อา แข็งแรงแล้ว
แข็งแรงก็พอโตขึ้นมันก็เบ่งบานขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ในสิ่งที่มีมาแต่เด็ก ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าถ้าทำให้ถูกซะจะดี